ก่อนอื่นก็ต้องยืนยันเลยว่าไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยตั้งแต่การการรัฐประหารแล้ว การใช้อำนาจนอกระบบเข้ามาแทรกแซงกระบวนการประชาธิปไตยนะฮะ รวมถึงผลพวงที่ที่ต่อเนื่องมาจากการเข้ามายึดอำนาจของของคณะรัฐประหาร แล้วก็คสชเนี่ยการขึ้นสู่อำนาจและการใช้อำนาจของเขาเนี่ยมันไม่มีความชอบธรรมอะไรเลย แล้วก็เราเราได้เห็นภาพความรุนแรงที่ชัดเจนขึ้นโดยโดยเจ้าหน้าที่รัฐกระทำต่อกระทำต่อพลเมืองแล้วก็ประชาชนเองอย่างอย่างชัดเจนมากขึ้นครับ โดยโดยส่วนตัวก็ยืนยันเลยว่ายังไงก็ไม่เห็นด้วย ทันทีทันใดที่มีการรัฐประหารก็พวกผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เขียนป้ายกระดาษไปยืนชูกันหน้ามอครับ แล้วก็แสดงจุดยืนว่าเราคัดค้านการรัฐประหาร แล้วก็หลังจากนั้นก็มีมีการเคลื่อนไหวต่อต้านคัดค้านในเชิงแสดงออกทั้งเชิงสัญลักษณ์จัดงานเสวนาด้วย แล้วก็เคลื่อนไหวทั่วๆไปกับกับกลุ่มอะฮะรวมตั้งแต่ที่ที่กลุ่มที่มหาวิทยาลัยเองรวมไปถึงการเคลื่อนไหวร่วมกับนักศึกษากลุ่มอื่นๆนะครับ ที่บางแสนเนี่ยผมถูกคุกคามไปครั้งหนึ่งฮะแค่ครั้งเดียวครับยังยังไม่หนักเท่ากับทางเพื่อนๆนักศึกษากรุงเทพ เออจริงๆไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะฮะจริงๆก็กลัวกันหมดครับมันมันเราก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปฮะเราก็กลัวเพราะว่าการออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยเราต้องแบกรับความเสี่ยง เอ่อตั้งแต่เรื่องการเรียน เพราะว่าออกมาทำกิจกรรมแล้วก็รวมถึงความเสี่ยงในทางการเมืองที่ว่าเราก็ไม่รู้เราจะถูกจับเมื่อไหร่เราจะถูกคุกคามเมื่อไหร่ แต่ว่าในจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ออกมาเนี่ยถ้ามันไม่มีคนที่แสดงตัวออกมาเป็นอิฐก้อนแรกเนี่ย กำแพงก็สร้างไม่เสร็จครับถ้าไม่มีการวางอิฐก้อนแรกเป็นเป็นการเคารพในในในความคิดของตัวเองว่า เราเจอสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแล้วเราก็ต้องยืนยันแล้วก็มีมีการตอบสนองต่อมันซึ่งซึ่งเอ่อในความคิดของผมเนี่ยผมรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่เรียกร้องอยู่ในตัวเราอาจจะเป็นความคิดหรือว่าจิตสำนึกจิตใต้สำนึกอะไรทำนองนี้ครับที่เรียกร้องว่าอันนี้มันไม่ถูกต้องแล้วเราต้องยืนยันแล้วก็บอกกับสังคมว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ การใช้อำนาจของทหารเนี่ยไม่ถูกต้อง เราก็ต้องเออเป็นเหมือนเป็นเหมือนคนที่อีกเป็นอีกเสียงหนึ่งของสังคมครับที่ต้องเตือนสังคมว่าตอนนี้พวกคุณกำลังอยู่ภายใต้รัฐบาลที่ไม่ชอบธรรมนะคุณกำลังอยู่ภายใต้การกดขี่ของของรัฐบาลทหารนะ ก็ในโอกาสครบรอบหนึ่งปีนะฮะเราก็ได้เห็นพัฒนาการการ การเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาในรอบหนึ่งปีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆที่ที่ถูกหมักหมมไว้ทั้งเรื่องที่ดินเอ่อเรื่องทรัพยากร รวมทั้งทางเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำลงเรื่อยๆเนี่ย เนื่องเนื่องจากส่วนหนึ่งมันเนื่องจากปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งเนื่องจากเราเราถูกยกเลิกสิทธิพิเศษทางเศรษฐกิจเพราะว่าเราอยู่ภายใต้รัฐบาลเผด็จการนะฮะ ในโอกาสครบรอบหนึ่งปีเนี่ยผมคิดว่า หลายๆท่านที่เคยเชื่อว่าการรัฐประหารจะทำให้การเมืองไทยหรือเศรษฐกิจไทยดีขึ้นเนี่ย ท่านก็น่าจะต้องเปลี่ยนความคิดและย้อนย้อนมองอีกครั้งแล้วว่าการรัฐประหารเนี่ยมันไม่มีผลดีอะไรเลยต่อสังคมไทยครับ